ค่ะและอีกหนึ่งบรรยากาศของการแข่งขันนะคะ ที่จะสร้างอัตลักษณ์เรื่องของการรับประทานเมนูอาหารในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ทั้งเมนูข้าวหมกไก่แล้วก็เมนูซุปค่ะยะลาจัดใหญ่ฮาลาลฟู้ดคอนเทสต์ 2025 นะคะ ชิงตำนานข้าวหมกไก่ซุปเนื้อค่ะ ส่งเสริมพหุวัฒนธรรมในเดือนรอมฎอนค่ะ ที่โรงแรมปาร์ควิวจังหวัดยะลา ศูนย์สันติวิธี ร่วมกับเครือข่ายภาคประชาสังคม จัดกิจกรรมฮาลาลฟู้ดคอนเทสต์และรอมฎอนสัมพันธ์ เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างเจ้าหน้าที่กับประชาชน รวมถึงการทำงานร่วมกับองค์กรภาคประชาสังคม ตลอดจนส่งเสริมสังคมพหุวัฒนธรรมในห้วงเดือนรอมฎอน และเฟ้นหาเมนูจากจังหวัดยะลา ไปร่วมประกวดกับจังหวัดนราธิวาสและจังหวัดปัตตานี ระหว่างวันที่ 10 ถึง 20 มีนาคม 2568 นี้ค่ะสำหรับการประกวดจะแบ่งเป็น 2 เมนูหลักคือข้าวหมกไก่และซุปเนื้อ โดยมี 5 ทีมจากเครือข่ายภาคประชาสังคมเข้าร่วม ทีมชนะเลิศเป็นทีมจากกองสันติวิธี ซึ่งก็จะได้เป็นตัวแทนจังหวัดยะลาไปร่วมแข่งขันในรอบต่อไปค่ะ ด้านพลตรีเฉลิมชัยสุทธินวลผู้อำนวยการศูนย์สันติวิธี เปิดเผยว่ากิจกรรมในครั้งนี้ค่ะพลโทไพศาลหนูสัง แม่ทัพภาคที่ 4 ก็ได้มอบหมายให้ศูนย์สันติวิธีกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าได้จัดขึ้น เพื่อสร้างความสุขในห้วงช่วงเดือนรอมฎอน สร้างสายสัมพันธ์ในสังคม และส่งเสริมอัตลักษณ์อาหารท้องถิ่น โดยเฉพาะข้าวหมกไก่และซุปเนื้อ ซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้านที่มีรสชาติซับซ้อน แต่เป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่ และเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเชื่อมั่นค่ะ ในเรื่องของอาหารฮาลาลและวัฒนธรรมท้องถิ่นค่ะ